พี่เกดค่ะหนูเป็นคนที่สวดจักรพรรดิทุกคืนเลยค่ะ แล้วคราวนี้ช่วงเนี้ยจะต้องเดินทางไปต่างจังหวัดต้องไปนอนที่โรงแรม หนูจะสวดจักรพรรดิได้ไหมคะ เพราะหนูกลัวคุณผีจะตามมาเจ้าค่ะ คำตอบคือหนูสวดจักรพรรดิได้อยู่แล้วค่ะ เอางี้ก่อนนะคะ ตอนนี้ สิ่งที่หนูถามพี่เกดมาเนี่ยมามองให้เห็นความเคลื่อนไหวก่อน เดาเอาว่าหนูมั่นใจว่าถ้าสวดจักรพรรดิแล้วจะเจอผี หนูรู้สึกว่าตัวเองจะมีผีตามถ้าสวดจักรพรรดิถูกไหมคะ ดังนั้นพี่เกดก็ต้องมาถามตรงนี้ก่อนว่าในความคิดหนูหนูว่าผีเขามาตามหนูทำไมอ่ะแกก็หลวงตานะคะกับคนอื่นๆเคยบอกว่าถ้าสวดแล้วมันมีแสงบุญหรือว่าบทสวดนี้เป็นบทสวดเรียกผีค่ะ บทสวดนี้ไม่ได้เป็นบทสวดเรียกผีแต่แสงบุญของเราเนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่ดึงดูดภพภูมินะคะซึ่งมีทั้งวิญญาณเทวดาผีเผลอนะคะอสุรกาย เจ้ากรรมนายเวรที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับตัวเราที่มีสายใยกับตัวเราเขามาได้หมดเลยค่ะดังนั้นไม่ต้องสวดบทนี้นะคะสวดบทอื่นแต่ถ้าเรามีบุญเจ้ากรรมนายเวรก็มาเอาได้นะคะไปปล่อยบัวปล่อยควายมีแสงบุญเยอะเนาะไปยกช่อฟ้าแล้วแบบโอ๊ยอิ่มใจหนักหนานะคะมีแสงบุญปุ๊บมาได้หมดเลยค่ะเพราะฉะนั้นภพภูมิเทวดาภพภูมิทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราทั้งหมดมาได้หมดเลยดังนั้นแล้วอย่างนี้ก็ไม่ต้องทำบุญสิคะผีจะได้ไม่มา ทำหรือไม่ทำนะคะวันหนึ่งพี่เกดว่าถ้าไม่ทำบุญเพื่อไม่ให้ผีมาก็แปลว่านะคะ กลัวผีจนไม่กล้ามีชีวิตที่มีบุญแล้วก็มีชีวิตที่ดีให้กำลังบุญมาหนุนนำอย่าลืมว่าบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญคือความสบายใจนะคะเรามีความสบายใจได้เมื่อไหร่เนี่ยนะคะสิ่งดีๆมันก็จะไหลเข้ามาแต่ถ้าเราเป็นคนที่วุ่นวือวุ่นวายวอกแวกหมกมุ่นหมกไหมอยู่อย่างเงี้ยค่ะชีวิตก็จะลุ่มๆดอนๆดังนั้นแล้วการสวดจักรพรรดิของพี่เกดเนี่ยเป็นการประคองตัวเราให้อยู่ในคลื่นบุญแล้วไปดึงคลื่นบุญทั้งหมดที่เราเคยสร้างมารวมเข้ากับคลื่นบุญของคนอื่นเนี่ยผ่านรูปนามของตัวเราแล้วคราวนี้คลื่นบุญโอ้พอฟังดูแล้วของเราเท่านี้ของคนอื่นก็ไปรวมมาด้วยแสดงว่าเรามีแสงบุญกับตัวเราเยอะ ทุกครั้งที่เราสวดจักรพรรดินะคะหรือสวดมนต์หรือทำความดีเรามีแสงบุญอยู่แล้วค่ะแต่คราวนี้จักรพรรดิเนี่ยแสงบุญจะมหาศาลหน่อยเพราะหลวงตาเนี่ยได้ทำการอธิษฐานเอาไว้ว่า ใครก็ตามที่สวดจักรพรรดินะคะอย่างพี่เกดสวดปุ๊บก็ไปกองอยู่ตรงนี้คุณน้องๆสวดปุ๊บเพื่อนๆสวดปุ๊บก็จะกองอยู่อย่างนี้หลวงตาจะอธิษฐานให้รวมบุญแสงสว่างทั้งหมดนะคะไปกองเอาไว้ที่หลวงปู่ดู่พรหมปัญโยจากนั้นเนี่ยจะไหลผ่านรูปนามของผู้ที่สวดทุกคนเหมือนเราเป็นเซลล์หรือเป็นเจ้าหน้าที่แจกจ่ายแสงบุญเลยดังนั้นนะคะเราก็จะมีแสงบุญแบบออโต้พอมีแสงบุญแล้วคราวนี้ ภพภูมิเทวดาจาตุมนะคะ สัมภเวสีหมู่ญาติผีเผลอนั่นแหละที่เราเรียกว่าผีเทวดาก็เป็นผีชนิดหนึ่งนะคะ เพียงแต่ว่าเขาเป็นผีที่แบบมีความละเอียดมากกว่าผีที่เป็นแบบคุณแคสเปอร์วิญญาณทั่วไปเท่านั้นเองนะคะ คราวนี้ภพภูมิเทวดาเขาก็เห็นแสงตรงนี้ เฮ้ย ฉันเคยรู้จักยายเกดยายแม่พริกเมื่อสองร้อยชาติก่อนนะคะ ดังนั้นมาสักหน่อยละกันมาขอเอาบุญหน่อยแสงสว่างดีเหลือเกินขอเอาบุญนะ เดี๋ยวมีกำลังแล้วจะกลับมาเกื้อกูลกันด้วย ดังนั้นหลักการในการที่สวดแล้วคิดว่ามีผีตามมาเนี่ยถูกต้องครึ่งหนึ่งนะคะ แต่พี่เกดก็จะบอกว่าอีกครึ่งหนึ่งที่มันไม่ถูกคืออะไร ต่อให้หนูไม่สวดแต่หนูมีบุญมีกุศลอยู่กับตัวนะคะ หมู่ญาติเครือญาติหรือภพภูมิที่เกี่ยวข้องที่มีสายใยกับเราเขาก็มาเอาบุญได้ ดังนั้นตอนนี้ปัญหาใหญ่ไม่ได้หมายถึงว่ามีใครมาเอาบุญกับเราบ้าง กลัวคนมา ปัญหาคือกลัวคนที่จะมาเอาบุญที่ไม่ได้เป็นเทวดาถูกไหมคะ ดังนั้นเทคนิคค่ะพี่เกดใช้วิธีนี้เลยหลวงปู่คะหนูจะไปนอนโรงแรมหลวงปู่จัดการแบบออโต้เลยนะคะครอบวิมานปรับภพภูมิส่งดวงวิญญาณหนูจะสะดุ้งไม่ได้นะคะหนูไม่อยากสัมผัสอะไรทั้งนั้นเลยนะคะหนูรู้ว่าจะมีคนมาเอาให้เขาจ้าเอกับหลวงปู่หลวงปู่เจรจากับเขาเอาบุญตรงนี้ส่งเขาไปเลยนะคะโดยที่แบบเป็นเป็นพลังที่แบบไหลย้อนขึ้นไปให้หลวงปู่นะคะอ่ะอย่างนี้นึกภาพอย่างนี้ หลวงปู่ข้าสวดปุ๊บรวมกำลังผ่านตัวเรามาแล้วเราก็ปุ๊บตีย้อนขึ้นไปหลวงปู่หนูฝากไว้ที่หลวงปู่เลยนะใครจะมาเอาหลวงปู่จัดการออโต้เลยนะคะไม่ต้องมาจ้าเอกับหนูนะคะเพราะเดี๋ยวหนูตกใจต่อคลื่นบุญไม่ได้เพราะฉะนั้นนึกถึงพระเพื่อให้เราอุ่นใจลึกนึกถึงหลวงปู่ให้ท่านจัดการให้เราจะได้อุ่นใจเพราะหน้าที่ของเราอะค่ะพี่เกดว่าปัญหาใหญ่นะมันไม่ใช่แปลว่ามีใครมาเอาบุญบ้างเทวตกตรงเทวดาหรือว่าผีแต่ปัญหาใหญ่คือเรากลัวคุณแคสเปอร์กลัวคุณผีดังนั้นในเรื่องของความกลัวเนี่ยบางทีเราห้ามกันไม่ได้อย่างบางคนกลัวแมงสาบจะพูดว่าอย่าไปกลัวเลยมันนิดเดียวไอ้คนที่ไม่กลัวมันก็ไม่กลัวค่ะเช็คเช่นเดียวกันผีเนี่ยคนที่เขากลัวก็กลัวเนาะแต่อยากให้เป็นอย่างนี้ค่ะสร้างความอุ่นใจให้เกิดขึ้นกับเราเพื่อเบียดความกลัวของเราออกไปฝากไว้เลยค่ะคุณหลวงปู่จื้อค่ะนะโมโพธิสัตโตพมปัญโยเมตตาเสกปิ๊งปิ๊งจัดการให้น้องเลยนะคะน้องจะประคองขึ้นบุญน้องอยากสวดจักรพรรดิถวายแล้วหลวงปู่ดูแลนะอย่าให้หนูตกอกตกใจหรือเตกกระจายคุณพ่อภูมิทั้งหลายจ้ายื่นคุณหลวงปู่อยู่บนหัวเดียวกันโดยตรงเลยค่ะใช้ตัวเราเนี่ยเป็นล่ามเป็นเหมือนสื่อนะคะเป็นล่ามแบบชนิดที่ว่าอยู่ในห้องห้องมืดของตัวเราแบบว่าอยู่ในโซนปลอดภัยนะเราก็ใช้ไมโครโฟนหลวงปู่คะติดต่อกับเขาเลยเราไม่จำเป็นต้องไปเจอแบบตัวเป็นๆเราเป็น call center เอาก็ได้นะคะอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่สมัยที่เกดสวดใหม่ๆแล้วยังกลัวเนี่ยใช้อยู่ประจำก็สร้างความอุ่นใจได้แล้วพอนานไปนานไปเนี่ยค่ะเริ่มไม่กลัวละกลัวที่สุดคือกลัวจะลืมบันทึกบุญและแผ่บุญมากกว่าก็หวังว่าจะได้ไอเดียแล้วก็มาฝึกจิตให้พิชิตความกลัวด้วยการฝากทุกอย่างนะคะให้หลวงปู่จัดการในส่วนของความเข้าใจนะคะที่แบบว่าสวดแล้วจะเป็นการเรียกผีเล่งกรรมอะไรไหม อืม จริงๆแล้วมันเป็นความเข้าใจที่ไม่ได้ถูกต้องทั้งหมด เอาเป็นว่าถ้าสวดแล้วไม่ดีก็ไม่รู้หลวงตาม้าจะมาหลอกให้พวกเราสวดไปทำไม และส่วนตัวพี่เกดที่สวดมาแล้ว สิบ ปีบทสวดเนี้ยค่ะ เปลี่ยนชีวิตไปในทางที่ดีและเป็นชีวิตที่มีประโยชน์ในทุกลมหายใจเข้าออกทั้งต่อตัวเองแล้วก็เพื่อนมนุษย์สัตว์วิญญาณที่ยังเวียนว่ายตายเกิดเพื่อนเป็นก็เป็นประโยชน์ต่อเขาเพราะเราไม่เป็นพิษกับใครนะคะ ส่วนเพื่อนที่ไม่หายใจหรือเหล่าภพภูมิวิญญาณก็เป็นยังเป็นประโยชน์ต่อเขาเพราะเขาก็มาเอาบุญกับเราได้ตลอดเวลาดังนั้นแล้วมองให้เห็นประโยชน์ตรงนี้นะคะสิ่งที่ต้องต่อสู้คือความกลัวของเราเอาไปฝากไว้กับหลวงปู่ให้หลวงปู่จัดการแล้วเราก็ไปอยู่เป็นแบบ call center เลยนะคะฮัลโหลฮัลโหลนะคะจับพักไหมฮัลโหลวอสองหลวงปู่คะจัดการแบบ auto deal กันตรงเลยนะจ๊ะแต่เดี๋ยวจะทำหน้าที่สะสมแสงบุญเป็นเราเตอร์ต่อคลื่นบุญตรงนี้ให้หวังว่าจะได้ไอเดียไปเป็น call center เพื่อหนีห่างความกลัวนะคะแล้วก็ฝากหลวงปู่จัดการให้สาธุและอนุโมทนาบุญด้วยค่ะ